สวัสดีครับทุกท่านวันนี้อยู่กับนั่งเล่าเรื่องอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมเสนอเรื่องแซนดี้เกาะลึกลับที่หายไปจากแผนที่ มันหายไปได้อย่างไร หรือมันไม่เคยมีอยู่จริงกันเลยครับ เกาะแซนดี้นะครับได้กลายเป็นเกาะลึกลับ มากๆที่ถูกบันทึกไว้ว่ามีอยู่จริงนะครับ และก็บอกว่ามีอยู่จริงมานานกว่าทศวรรษแล้วนะครับมันเคยบันทึกไว้ว่ามันตั้งอยู่ระหว่างเกาะเชสเตอร์ฟิลด์นะครับ และแนวปะการัง เดลีอุสนะครับทางตะวันออกของคอรัสซีนะครับประเทศออสเตรเลียนะฮะ ในปี 1774 นะครับคนแรกที่ได้ทำการบันทึกเกาะแซนดี้ไว้ในแผนที่ก็คือกัปตันเจมส์คุกนะฮะ นอกจากนั้นในปี 1876 มีรายงานการพบเห็นเกาะแซนดี้จากเรือล่าปลาวาฬลำหนึ่งครับ มีบันทึกว่าเกาะแซนดี้นั้น อยู่แถบ ของเยอรมนีนะครับ อยู่ในแผนที่เยอรมนี ในปี 1881 ครับ และแผนที่ที่ทหารเรืออังกฤษในปี 1895 โดยบริเวณที่ตั้งของเกาะนั้นมันแตกต่างกันเล็กน้อยครับจากการพบเห็นครั้งแรก นี่ก็คือปริศนาหัวข้อที่1ครับ คือ จากแผนที่แต่ละแผนที่จากคนค้นพบแต่ละคน เกาะนี้มันเคลื่อนย้ายไปเรื่อยๆครับ เกาะมันไม่ได้อยู่กับที่ครับ นี่จาก4คนที่เขาได้บอกว่าเห็นเกาะแซนดี้และบันทึกไว้ได้ครับ แต่ ทั้ง4คนนี้ครับ บอกว่าสถานที่มัน แตกต่างกันครับ อย่างคนแรกนะครับที่เจอเป็นคนแรกเขาบอกว่าอยู่แถบแนวปะการังของประเทศออสเตรเลียครับ แต่กัปตันเจมส์คุกครับเขาบอกว่าอยู่แถบเยอรมนีครับ และนักเดินเรือชาวอังกฤษนะครับบอกว่า เกาะนั้นมันขยับออกมาเล็กน้อยนะครับจากการที่พบครั้งแรกนั่นก็คือมันขยับออกจากแนวปะการังประเทศออสเตรเลียครับ เกาะแห่งนี้นะครับถูกบันทึกมานานหลายทศวรรษ โดยอยู่ในแผนที่มากมายนะครับ เรื่องที่น่าแปลกคือในเดือนพฤศจิกายนปี 2012 ครับ เรือของทางคณะสำรวจชาวออสเตรเลียครับได้แล่นผ่านเกาะแซนดี้ แต่ปรากฏว่ามันหายไปครับมันไม่มีอยู่จริงครับมันหายไป จากที่เขาบอกว่ามันมีอยู่เกาะอยู่ตรงนั้นมันได้หายไปครับ พื้นที่ดังกล่าวครับเป็นทะเลว่างเปล่าไม่มีเกาะใดๆทั้งสิ้นตั้งอยู่ครับ จากการตรวจสอบความลึกของทะเลในบริเวณนั้นพบว่ามีความลึก ไม่น้อยกว่า 1,300 เมตรครับ หรือราวๆ 1.3 กิโลเมตรครับ หรือ 4,300 ฟุต ซึ่งมันไม่ตื้นเลยครับถ้ามันเป็นเกาะที่จมไป มันไม่มีทางที่มันจะลึกได้ขนาดนั้นครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งครับเกาะแซนดี้นะครับถูกลบออกจากแผนที่หลายๆแผนที่ครับ และถูกลบด้วยความรวดเร็วนะครับ แม้รวมไปถึงแหล่งข้อมูลที่มีชื่อเสียงมากๆก็ลบออกครับ อย่าง International Geographic นะครับเขาก็ลบ เกาะแซนดี้นะครับออกจากแผนที่รวมไปถึง Google Map อีกด้วยครับเขาก็ลบเกาะแซนดี้ออกไปครับ แต่การลบออกไปนั้นมันก็ยังมีชื่อปรากฏครับ แต่ภาพมันกลายเป็นสีดำครับเหมือนปกปิดว่า ไม่อยากให้เราเห็นอะไรบางอย่างครับ แต่ในแผนที่ Google นะครับ ถ้าถูกเราสามารถย้อนเวลาไปได้ครับ เราก็จะเห็นเกาะแซนดี้ปรากฏอยู่นะครับ เลยเป็นที่น่าสงสัยว่า Google นั้นก๊อปแผนที่ต่อๆกันมาหรือว่ามีการบันทึกแผนที่จากจานดาวเทียมจริงๆครับ เพราะว่าถ้า Google ลบจริงๆนะ มันต้องลบออกครับ แต่นี่เหมือนยังปรากฏอยู่ครับ ก็เลยเป็นที่น่าสงสัยว่าเกาะแซนดี้นั้นมันหายไปหรือว่าอะไรยังไง นะครับและนี่คือภาพสดๆร้อนๆครับที่ผมได้ลองค้นหาจาก Google Earth นะฮะ ก็พบว่าตอนนี้เกาะแซนดี้ได้กลายเป็น เส้นวงรีสีเหลืองแค่นั้นเองครับ กลายเป็นเส้นวงรี ไม่ปรากฏเกาะแต่อย่างใดครับ นี่อาจจะเป็นแค่ตำนานที่เกิด จากความเข้าใจผิดตั้งแต่แรกหรือเปล่า หรือว่ามีการ หายไปจริงๆหรือว่าเกาะนี้เคยมีอยู่จริงครับแต่มันหายไปแล้วหายไปไหน ก็อยู่ที่ว่าใครจะคิดกันนะครับ หรือว่าเกาะนี้มันเคลื่อนย้ายตัวของมันไปเรื่อยๆอย่างทฤษฎีแรกครับ แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลก ที่เกิดขึ้นบนโลกไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวนะครับ สำหรับวันนี้นะครับถ้าใครชอบนั่งเล่าเรื่องใน EP นี้ ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ